มาลอง generate ภาพด้วย hedra.com กันนะครับ
สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้เพื่อแบ่งปัน สร้างสรรค์ สร้างสื่อกับครูอุดรสอนออนไลน์กันนะครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้แนะนำวิธีการลงทะเบียนเข้าใช้งานการ generate ภาพนิ่ง ให้แสดงท่าทางต่างๆนะครับ ตามอารมณ์ที่ได้สมจริงเลยนะครับ ด้วย hedra.com นะครับ ซึ่งในคราวที่แล้วนะครับ เราก็ใช้ภาพที่เรามีนะครับมา generate นะครับ คราวนี้เรามาลอง generate ภาพ โดยให้ hedra.com นะครับ generate ภาพให้เรา แล้วเราก็สร้างให้พูดขยับปากแสดงท่าทางแสดงอารมณ์นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เราเปิด hedra.com ขึ้นมานะครับ ที่หน้านี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เช็คดูนะครับตรงนี้นะครับว่าเราเข้าสู่อีเมลของเรานะครับ หรือยังนะครับ นี่นะครับเข้าสู่อีเมลของเราแล้ว จากนั้นครับเราก็คลิกที่ try beta นะครับ คลิกนะครับ อันนี้ก็คือที่สร้างไปคราวที่แล้วนะครับ อันนี้เราลอง generate รูปภาพนะครับ generate รูปภาพ ก็ตรงนี้นะครับ เราพิมพ์ข้อความนะครับ ผมจะสร้างเป็นชายหนุ่มวัยกลางคนนะครับ แสดงท่าทางชูนิ้วนะครับ I love you แสดงสัญลักษณ์นะครับ ลองดูนะครับ เราก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ middle aged นะครับ man reach your finger to show the I love you ซิกนะครับ ลอง ดูนะครับ แล้วก็ คลิก create นะครับ ตรงนี้ครับ ลองครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ ชายวัยกลางคน แต่ดูนิ้วไม่ค่อย อ่ะ นะครับ ดูนิ้วไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ <laughs> แต่หน้าตาดูดีนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ มี ผมก็จะใช้ Audio นะครับ เสียงเดิมที่ Import เข้ามาเนี่ยนะครับ เสียงนี้นะครับ
สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้เพื่อแบ่งปัน สร้างสรรค์ สร้างสื่อกับ
นี่นะครับ ลองดูนะครับ เราก็ คลิกที่ generate นะครับ เดี๋ยวนี้ผมยังไม่เคยลองนะครับ ยังไม่เคย generate ด้วยพร้อมนะครับ นี่ครั้งแรกเลยนะครับ ลองไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คลิก generate video ครับ ก็รอให้ generate ให้ครบ 100% นะครับ เพราะตอนนี้ กำลังเข้าคิวนะครับ Your job is queue
รอสักครู่ครับ
เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เราลอง เล่นดูนะครับ
สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้เพื่อแบ่งปัน สร้างสรรค์ สร้างสื่อกับครูอุดรสอนออนไลน์กันนะครับ
โอ้ ก็โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ดูอีกทีนะครับ
สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้เพื่อแบ่งปัน สร้างสรรค์ สร้างสื่อกับครูอุดรสอนออนไลน์กันนะครับ
ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ หน้าตาท่าทางนะครับ การพูดนะครับ สอดคล้องกับ เสียงนะครับ สอดคล้องกับเสียง โอเคเลยนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ เพื่อ นำไปใช้งานนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือการ generate ภาพนะครับ generate ภาพ ด้วย hedra.com นะครับ ถือว่า ใช้ มีค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพนะครับ เสมือนจริงครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ